ว่ากันว่านะครับตัวของเบจิโต้เนี่ยสามารถจัดการร่างโกจิต้าได้อย่างง่ายดายเฮ้ยมันพอกันไม่ใช่เหรอ ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของเบจิโต้ปะทะกับโกจิต้านั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยก็มีน้องๆคนหนึ่งนะครับจริงๆก็ไม่คนหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยก็หลายคอมเมนต์เลยนะครับที่เคยขอมาก่อนหน้านี้นะครับเขาเนี่ยขอมาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอเบจิโต้ปะทะกับโกจิต้านะครับพี่ ผมเห็นมันเถียงกันมาเยอะแล้วครับพี่ ช่วยทำให้ผมหน่อยได้ไหม ผมขอแล้วครับพี่นะ
โอเคนะครับในเมื่อขอกันมาเยอะขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อื่นที่ขอมาก็เป็นคู่นี้กันก็มีเยอะแยะเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะออกมาบอกข้อมูลหลักๆคร่าวๆข้อมูลจริงๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราเนี่ยไม่ได้บอกการ vs กันหรอกนะครับแต่แค่จะบอกว่าตัวไหนดีกว่าหรือว่าตัวไหนไม่ดีกว่าประมาณนี้นะครับทุกคนนะฮะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยนะครับฝั่งเบจิโต้เนี่ยนะครับ5นาทีแรกเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าหรือว่าการรวมร่างแรกๆเนี่ยคือเขาจะได้มาพลังเนี่ยเต็ม 100% เลยนะครับส่วนตัวของโกจิต้านะครับผมทุกคนนะฮะ30 นาทีนะครับแต่ว่าการฟิวชั่นเริ่มแรกเนี่ยก็จะได้พลังมาไม่เต็มร้อยนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลทั้ง3แหล่งเลยดีกว่าครับที่อ้างอิงโดยตรงทั้งหมดเลยนะครับข้อมูลแรกนะครับจากข้อมูลของตัวโชเนนจัมป์รายสัปดาห์นะครับเขาเนี่ยเคยออกมาบอกว่านะครับการฟิวชั่นเนี่ยสามารถดึงพลังของผู้ฟิวชั่นเนี่ยออกมาได้มากกว่าและสมบูรณ์แบบมากกว่าโปตาร่าอีกนะครับทุกคนแต่ว่านะครับทางหนังสือเนี่ยไดเซนชูเล่ม7เนี่ยนะครับผมเหมือนจะให้ข้อมูลอีกแบบว่านะครับการรวมร่างโดยใช้โปตาร่านั้นเนี่ยสามารถทำให้เกิดพลังที่มีพลังมากกว่าการฟิวชั่นปกติอ้าวเฮ้ยทำไมมันออกมาย้อนแย้งกันวะซึ่งมันเป็นข้อมูลจากทีมงานเดียวกันนะครับทุกคนตรงนี้นะครับเราก็ตกใจและงงกันไปเลยนะครับทำไมข้อมูลย้อนแย้งใช่ครับทุกคนงงผมก็งงครับขนาดทีมงานเดียวกันยังออกมาบอกว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับข้อมูลจริงๆเนี่ยก็ต้องออกจากปากของอาจารย์โทริยาม่าแล้วนะครับซึ่งอาจารย์โทริยาม่าเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วว่านะครับให้การสัมภาษณ์เลยนะอันนี้เขาพูดเองเลยนะครับว่า2ร่างเนี่ยเก่งพอๆกันเลยนะครับหรือเก่งเท่ากันนั่นแหละครับผมนะฮะจริงๆแล้วนะครับข้อมูลจากโชเนนจัมป์กับตัวของไดเซนชูเนี่ยมันออกมาจากข้อมูลที่ที่เดียวกันแหละครับทุกคนนะฮะแต่ในบางครั้งนะครับผมก็คิดว่านะครับทางทีมงานเนี่ยคงทำงานหนักเกินไปนะเบลอแหละเบลอจริงก็เลยทำให้เกิดความสับสนในตัวของข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าข้อมูลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยอย่างว่าแล้วเนาะแต่ก็ยังว่าด้วยละครับผมข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยก็คือแกออกมาบอกเองเลยว่าเก่งเท่ากันนะครับทุกคนนะผมเนี่ยคงไม่ได้ไปนั่งเถียงกับคนแต่งอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าหากมันมีฉบับแบบออกมาสู้กันเองจริงๆเลยนะแบบโลกคู่ขนานหรืออะไรเนี่ยแบบว่าแบบคนละจักรวาลแบบสองร่างนี้มาสู้กันนะครับเราเนี่ยแฟนๆคงจะแบบดีใจที่ได้เห็นสองร่างนี้มาสู้กันและจะได้ดูแล้วครับว่าใครมันเก่งกว่ากันนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะอันดับแรกเลยนะโปตาร่าเนี่ยนะครับคือมันรวมร่างได้ง่ายๆจริงๆนะครับโดยให้การสวมใส่นะครับพลังมันก็จะมาปุ๊บ 100% ปั๊บเลยเรียกได้ว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างเวอร์เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากมีพลังมากเกินไปเนี่ยแน่นอนว่าตัวผู้รวมร่างกันเนี่ยก็ต้องหลุดออกอย่างแน่นอนนะตรงนี้เนี่ยเรียกง่ายๆก็คือพลังเยอะมากอะแต่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับของตัวโปตาร่านะส่วนฟิวชั่นเนี่ยจำเป็นเนี่ยต้องอยู่ในขอบเขตเวลา30นาทีนะครับมากกว่านั้นก็คงไม่ได้ละมั้ง จากข้อมูลที่มีมานะครับและจำเป็นต้องคุมพลังให้พอๆกันด้วยนะซึ่งถ้าหากพลาดเนี่ยก็คือเสียเวลาฟรีๆเลยนะครับ30นาทีนะครับโดยทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าเวลาพลาดเนี่ยเป็นยังไงครับก็จะมีร่างพวกผอมเอยอ้วนเอยแก่เอยอะไรงี้นะฮะแต่หลักๆเลยก็คือการฟิวชั่นเนี่ยพลังในตอนแรกเนี่ยมันคือไม่ได้มาครบ 100% อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้มาเหมือนแบบโปตาร่าเลยมาปุ๊บ100 เปอร์เงี้ยคือมันไม่ได้มางั้นนะครับซึ่งพลังเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นไปเองอีกได้เรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับและในส่วนที่ว่านะครับหากเราบรรดาแฟนคลับนะครับอยากตัดสินกันเองว่าตัว2ตัวเนี่ยคือใครมันเก่งกว่ากันนะครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนนะฮะถ้าหากตัวเบจิโต้สู้กับโกจิต้าจริงนะอันดับแรกเรื่องระยะเวลาการรวมร่างเนี่ยโกจิต้าเนี่ยจะได้เปรียบแต่พลังคือไม่ได้ 100% เหมือนตอนแรกของอย่างเบจิโต้เลยนะครับอย่างที่2นะครับตัวเบจิโต้เนี่ยจะได้เปรียบในด้านพลังนะครับที่มาตอนแรกเลยคือเพราะเขาเนี่ยได้มาเต็ม 100% เลยแต่ว่าถ้าหากกันสู้ๆกันอยู่แล้วตัวโปตาร่าแตกขึ้นมาเนี่ยร่างเบจิโต้นี่จบเลยนะครับพลังเนี่ยมาเยอะก่อนก็จริงนะครับแต่ก็ต้องเรื่องพลังแบบว่าเกินอีกนะครับแล้วก็เรื่องโปตาร่าแตกอีกนะครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าแตกแล้วมันก็คือจบละร่าง2ร่างนี้ก็คือแยกเลยนะครับแต่ถ้าจะให้สรุปจริงๆแล้วก็นะครับจากข้อมูลผู้แต่งแล้วนะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าอาจารย์เนี่ยแกบอกมาแล้วว่า2ร่างเนี่ยมันเท่ากันเด้อทุกคนนะฮะเพราะงั้นนะครับเราคงเถียงแกคนแต่งไม่ได้หรอกครับทุกคนนะฮะส่วนถ้าหากแฟนคลับชอบร่างไหนมากกว่ากันเนี่ยมันก็คงจะเป็นอีกเรื่องแล้วล่ะครับทุกคนนะฮะสรุปแล้วนะครับว่าตัว2ร่างเนี่ยมันเท่ากันเด้อครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทุกคนนะฮะวันนี้นะครับก็มาทำสรุปให้เลยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงข้อมูลเท็จจริงข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ Anime Battle เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะบ๊ายบาย